ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่ผม BOT ในเกมที่ชื่อว่า Arena Breakout นะ ก็อยู่กับปืนลูกซอง SPR สามหนึ่งศูนย์ นะก็ทรงปืนก็ประมาณนี้แต่งไม่ได้นะ ผมใช้เป็นกระสุน Type แปดนะ ก็กระสุนลูกขาเซตก็ประมาณนี้นะถ้าไม่ทันก็ลอง อ่าหยุดคลิปดูได้นะ ความทนทานเป็นไง ก็ผมใช้เป็นสายโยงเปล่าหุ้มเกราะนะความทนทานลดไปนิดหน่อยนะ อ่าไม่ต้องซ่อมหรอกนะ โอเคก็ไปดูกันเลยโอเคก็มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ปฐมพยาบาลนิดหน่อย เพื่อนผมยังไม่สปอนนะแต่ผมจะไปก่อนเพื่อนนะผมจะไม่รอ เดี๋ยวมันจะแย่งของกัน ก็จะปืนตัวนี้ราคาผมจำได้ว่าไม่ถึง หนึ่งพัน โคเอ็นด้วยซ้ำแล้วก็ค่อนข้างจะประหยัดนะ สำหรับใครที่ คลัง ไอ ดีกำลังล่มก็ปืนนี้ก็ใช้พลิก ไอ ดีกลับคืนมาได้นะ ผมกินแก้ปวดก่อนเดี๋ยวดูลูกขาแล้วมันเดินไม่ได้ เดี๋ยวแล้วก็อ่ะผมจะมารูทกล่องกล่องนี้ก่อนนะ ซึ่งให้ของดีจุใจมากๆอ่ามาแล้วมาแล้วอ้าวของม่วงเอาไว้ดอง โมโลทอฟ แก้ปวด แค่นี้ก็ดีเพียงพอละ ปังปังตายซะ อีกตัวอีกตัว ไหนมา อุ้ยไม่ตายด้วยหนังเหนียวนะ เรียบร้อยครับ ต้องพยายามหลบหลีกนิดหน่อยอ้าว เอ็ม หกสิบเจ็ด โมโลทอฟอีกเจ๋งแล้วเราก็ปิดกล่องระเบิดไว้นะพวกจุดที่รู้บ่อยๆเนี่ยคนรู้บ่อยๆก็ปิดกล่องเลย เอาเพื่อนเราดาวอยู่บ้านพักครับ เข้าไปช่วยดีไหมหรือเราจะไปต่อ โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วยเพื่อนนะ กำลังไปกำลังไป ศัตรูอยู่ไหม โอเคศัตรูเลี่ยงเรียบร้อยผมจะขึ้นไปรู้ของข้างบนหน่อยแล้วกัน เอ๊ะอ๋อศพบอท ศัตรูมันน่าจะรู้ของไปแล้วล่ะ ผมจะไม่ไปแย่งของเขาแล้วกัน ไอ้นี่ ไอ้นี่ผมแนะนำให้เก็บนะเพราะว่าอ่ามันเอาไปแลกของทองดีได้แต่ใครที่มันแลกไปแล้วมันจะแยกมันจะแลกอีกไม่ได้นะก็ เสียใจกับผมด้วยผมแลกไปแล้ว เราได้ของม่วงมาเก็บไว้โอ้โหเกลือ ผมเป็นคนชอบดองของม่วงนะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เพราะว่าเราจะไปต่อที่อื่นกันแล้วนะนี่ผมหาของกินหน่อยแล้วกัน อืมไม่มีของกินเทเราไปเอ๊ะไอ้นี่มีโอกาสดรอปของดี รูทหน่อยแล้วกัน ไม่ดรอปของดีเลย เดี๋ยวผมจะไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ยาแก้ปวดเราใกล้หมดฤทธิ์ละผมเสริมแก้ปวดก่อน ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง เขาเรียกมารวมตัวทำไมอะ ยุทธภัณฑ์ที่นี่อะไปหน่อยก็ได้ โอเคโอเคเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไป มีอะไรครับพี่ เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย โอ้โหรู้จนเหลือตัวเปล่าอะ เขาคงให้เราแหละ เพราะเขาบอกมียุทธภัณฑ์อือหือ อ่าเราน่าจะได้เวลาไปที่อื่นแล้วล่ะ อืมโอเคผมจะไปที่โมเตลดีไหมผมว่าผมจะไปที่ผมน่าจะไปศูนย์อ่าศูนย์ไซเคิลครับผมไปศูนย์ไซเคิลก่อนแล้วก็ค่อยไปข้อไม้บอกโมเตลถ้าโมเตลค่อนข้างจะเสี่ยงนะ ผมใส่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวนะ เฮ้ยเห็นนะจ๊ะอ๋อเป็นบอทเป็น เดี๋ยวผมปีนเลย ตายเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ข้างบน กระสุนหมด โอ้ยากจังจริง ดูเหมือนเราจับปืนครับกระสุนหมดอ่ะลากก่อนนะ อืมผมเอายาสำรองมาให้ไม่หรอก อืมมีเสียงแต่ผมจะไม่เข้าไปแล้วกันผมจะพยายามอ้อมหน่อยแต่ดูเหมือนตอนนี้ผมเข้าไปผมรู้แน่ๆโอ้ ใส่หน้าแบบนี้ นะครับปังปังไม่โดนกระสุนกระจายผมเป็นซอง ไม่โดนนะไม่โดนแต่ใจนะ โดนไหมเอาละโดนละ มี airdrop ครับมี airdrop แต่อยู่ไกลมากถ้าทางวิ่งไปเปิดทิ้งเลยนะเฮ้ยไม่ใช่ของม่วงเปิดทิ้งเลยนะ เดี๋ยวผมจะเก็บก่อนเดี๋ยวขาหัก เราไปจริง ผมซื้อผมชอบเรียกสูงผมซื้อไม่เป็นไร เฮ้ยไม่บอกเข้าฮะเจ็บไปเลยไม่ต้องตัวบอก มีของอะไรให้ไม่เอ่ยไม่ผมแรกนะ อืม เอานี่ใส่เซฟไปหน่อยแล้วกัน แล้วก็ขายเข้าไป ว่าผมลืมไปมันไอ้นี่ เปิดเลย มาแล้วเราก็รีบรูทรีบไปนะผมจะต้องไปให้ไวที่สุดเพราะเราจะไปหลายที่อยู่ สำหรับแผนการฟาร์มในวันนี้ ในรอบนี้สิ อืมให้ของดีได้ไหมอ่าให้ยา เช็คกระสุนให้เรียบร้อยเช็คกระสุนเกมนี้ผมนะผมส่วนใหญ่ผมจะเป็นผมพยายามหมั่นเช็คกระสุนตลอดเวลานะ ผมเป็นแล้วผมลิ้นพันบ่อยมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปที่นี่นะ บ้านที่ผมกำลังวิ่งไปแล้วก็จะ เปิดเซฟคอกม้าเปิดกล่องเหลืองด้วยแต่ผมจะเปิดบ้านนี้ท้ายสุดเลยแล้วกัน หวังว่าจะไม่มีใครมาถึงที่นี่ก่อนนะ กล่องระเบิดจะได้มีระเบิดใช้ ระเบิดสโมกกับระเบิดเสียง ใช้ได้อยู่ เสียงอะไรอ่ะ ผมวิ่งขึ้นข้างบนก่อนเลยกัน เซฟยังไม่ถูกเปิด ผมหันไปมองทางนั้นไปก่อนให้มัน ได้ยินเสียง เฮ้ย เอาแล้ว ได้ของม่วงอีกชิ้นนะ ของม่วงชิ้นเล็กเนี่ยเก็บได้เลยนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะคุ้มกับที่เราแบก อ๋อบอทบอทบอทงั้นเราก็ไม่ไปแคร์หรอกครับ ผมจะไม่ปิดเซฟนะแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวบอทมันขึ้นมายิงแล้วผมเสียความทานเกาะเสีย เอช พี ขี้เกียจชุบนะ นะเราเปิดกุญแจ ห้องนี้ไม่มีอะไรให้รู้เลยนะเอาจริงๆทิชชู่ โอ้แผ่นฟิล์มแผ่นกรอบ รูดของนี้ก่อนนะมีโอกาสได้ของดีของทองอยู่นะ แต่อาจจะไม่ใช่รอบนี้ก็ได้ กล่องเอกสาร เงิน ก็ใช้ได้ ไม่แน่ใจว่าเจอคนไหมนะ ถ้าเจอคนก็ต้องวัดนะ ผมจะพยายามเลี่ยงๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าปืนเราไม่โหดมาก เดี๋ยวผมรูดกล่องเหลืองด้วย กล่องเหลือง ก็ยังไม่มีใครมาเปิดด้วยหวานเจี๊ยบ ผ่านช่องมันคืออะไร ยู เอ็ม พี สี่ห้าอันท้าย แล้วก็ปิดไว้ก่อนแล้วกัน เราก็จะกินแก้ปวด เราก็จะ mark ที่โมเตลนะไปเปิดห้องสองศูนย์หนึ่ง แค่ห้องสองศูนย์หนึ่งก็พอนะสำหรับผมเนี่ยเพราะว่าโมเตลมัน ผมส่วนใหญ่ผมจะชอบฟาร์มโมเตลผมเปิดห้องสองศูนย์หนึ่งกับกล่องเหลืองหลักๆนะ เพราะว่าฟาร์มหมดจริงๆมันใช้เวลานานมาก เรารีบวิ่งข้ามฝั่งตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนะวิ่งข้ามฝั่งเนี่ยคุณอาจจะโดน snipe ยิงก็ได้ แต่ถ้าไม่กลัวก็ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยคนหรือ bot นะ อ๋อ bot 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 แค่ skin มันยังไม่โหลดผมจะวิ่งอ้อมเข้าข้างหลังนะเพราะว่า เข้าข้างหน้าเราต้องพูนเป็นรังผึ้งซะหน่อยเฮ้ย โอ้โห bot มาเป็นฝูงปังปังวิ่ง หาที่ตั้งหลักแล้ว ย่อกัน เข้ามา ไหนเอ่ย ยังไงเจอแล้ว โถ แม่นจริงๆ มาแล้วกระโดด แม่นมากครับเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้โหมาสามตัวผมว่า ต้องปิดเกมให้ไว นั่นเลยครับวิธีปิดเกมที่ไวที่สุด มันมาแล้ว ตายซะ อีกตัว รอช้าอยู่ใยอยู่หลังกองเพลิงเราออกมาทับออกมาสู้กันดีกว่า เรียบร้อย เก็บหมดแล้วเราก็ไปดีกว่า ผมเห็น บอทหนึ่งตัว หรือเปล่านะถ้าเป็นตัวแฝงแล้วก็ บันเทิงแน่ๆล่ะ ไม่โดน เจ๋งเป้งไปเลยเล็งไวไปหน่อย มานี่ ไม่โดน เมื่อกี้ไม่โดนขอแก้มือ ไม่โดน อ๋อ โดน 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 อ่ะ เราเข้าโมเตลกัน เพื่อนไปไหนหมดแล้ว ตายไปแล้วหนึ่งคนนะครับ อ๋อ ออกไปแล้ว ส่วนเราก็ยังอยู่เหมือนเดิม อยู่ฟาร์มต่อนะ เพราะว่าทอทอรู้ผมเพิ่งสองหมื่น เฮ้ย มีคนมาฟาร์มแล้วครับ หวังว่าแต่ฟาร์มไปแล้วไม่เป็นไร ถ้ายังไม่เปิดสองศูนย์หนึ่งก็โอเค logic ง่ายๆ สำหรับคนมีกุญแจสองศูนย์หนึ่ง ผมเริ่มหิวน้ำแล้วฮะ BOT มาครับ BOT มา ระยะนี้ยิงยากครับ ผมไม่ยิงหรอก เปลืองกระสุน แต่ถ้าฆ่าได้ เปิดกุญแจแล้วรีบไปครับ เราเน้นใส่เกียร์ให้ไวที่สุด ผมยังไม่เจอทหารรับจ้างซึ่งเป็นเรื่องดีแล้วล่ะ เพราะปืนเราตอนนี้มันหน่อมแนมมาก เงิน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  โอ้ ของม่วง ม่วงจริงๆเลย มีแต่ของม่วง ขอของทองหน่อย เครื่องปั๊มยูซาลินก็ได้ โอ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ แล้วก็เอ่อห้องนี้ เนี่ย ตรงเสื้อเนี่ย มีของดีแน่นอน มั้งนะ บางครั้งก็เกลือบางครั้งก็ดี นี่ไงพูดพูดไปเมื่อกี้ ขอของทองไปเมื่อกี้ โอ้โห ห้าหมื่นห้า เจ๋งไปเลยครับ อืม รวยรวยรวย ของจริง <laughs> โอ้ my god I get golden item เลย อ๋อ บอทบอท อืม อยู่ตรงนั้นไปหลายดีแล้ว อืม ยังไม่จบครับ เรายังไม่จบ เรายังไม่หยุดรูท เรายังหิวกระหาย เรายังโลภมาก ไม่เข็ดหลาบ ไม่มีน้ำกินเลยเหรอ โอ้โห อนาถ มากๆ หิวน้ำไม่มีน้ำ เสียงปืน เอาแล้วแล้ว ผมไม่ควรอยู่ที่นี่นานแล้วล่ะ หืม โอ้โห ดูเสียงนั่นสิครับทุกคน ถ้าทางเขาจะอยากเจอผมมากเลยเนี่ย สงสัยผมเป็นคนดัง อยู่ในห้องนั้นแน่เลย ทำไงดีครับทุกคน วิ่งเลยครับ ทีนี้ผมไม่วัดหรอก กลัวตาย ไปครับ ไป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  โอ้ยกระโดดข้ามไปไม่ได้อีก วิ่งเลย เป็นคนทหารรับจ้างหรือบอทอะไรไม่รู้ พี่แน่ผมไม่อยากสู้ ไม่มี footage สู้กับทหารรับจ้างเลย มีแต่ footage ยิงข้างหลัง ไม่เป็นไรครับ ลูกซองนี้ใช้เน้นใช้ยาฉุกเฉินไม่เน้นใช้สู้อย่างเดียวจริงๆนะ คือแบบถ้าเราจะเน้นบุกไปเนี่ยผมว่าไรเฟิลจู่โจม อาร์ พี เค เอ็ม สองสี่เก้า อาร์ พี ดี ดีกว่า พวกลูกซองมันเป็นปืนที่เหมาะกับการป้องกันตัว แล้วก็เอาไว้ใช้ยามที่แบบเราวิ่งฟาร์มแล้วก็โดนทหารรับจ้างบุกมาดีกว่ากับป้องกันตัวจาก BOT ใช้ประมาณนี้ก็โอเคนะกับการฟาร์มรูปแบบนี้ไม่เน้นสู้ อืมผมรีบวิ่งถอนกำลังก่อนเพราะถ้ารู้ไม่ถึงแสนก็มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นหรอก อืมผมบอกว่าจะไม่โดนดักนะ แต่ต่อให้โดนดักไม่เป็นไรผมกลับบ้านห้าหมื่นห้าแล้วผมเอาของใส่เทปแล้ว เอ้ย โอ้โห เสียงแบบ ผมควรจะไปไหมครับทุกคน หรือผมจะดัก ผมว่าตัวแฝงแน่ๆ ชัดเจนแล้วครับ ตัวแฝง ตัวแฝงครับ ตัวแฝง จะเสี่ยงหรือจะสู้ โอ้ นั่นไง ผมเจอตัวแล้ว อุ๊ย ไม่โดน ทุกคนผมไม่อยู่แล้ว ผมถอนกำลังแล้ว ไปครับ วิ่งให้ไวเลย smoke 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 ใช้ดีไหม smoke เนี่ย ผมวัดเลย ผมวัดดวงเลย ผมย่อด้วย จะได้ยิงผมยากๆหน่อย ผมได้ถอนแล้ว <laughs> โอเค ก็สำหรับปืน SPR สามหนึ่งศูนย์ นะ ก็แน่นอนเจ้าปืนตัวนี้เนี่ย มันไม่เหมาะกับการไปบุกไปไปวิ่งไปสู้อยู่แล้วแหละ มันควรจะใช้แบบสำหรับสายวิ่งฟาร์มใช้ป้องกันตัวสายประหยัดประมาณนั้นนะ ซึ่งก็นะ มูลค่าปืนเนี่ย ราคาเดี๋ยวผมไปดูราคาให้ อืม ช่างผลิตปืนนะ ลูกซอง ลูกซอง SPR สามหนึ่งศูนย์ เนี่ย เห็นได้ชัดแล้วหกเนี่ย ปืนราคาโหผมบอกไม่ถึงพันเป็นยังไงล่ะ สองพันสาม ราคา สองพันสาม เนี่ย แต่ผมออกมา แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ย อ่ะ ซึ่งคุณจะไปตัวเปล่าก็ได้นะ ไม่ต้องมาเซ็ตแบบผมก็ได้ ไปตัวเปล่าเลยก็ได้เหมือนกัน ถ้าคุณก็ไปเก็บของหมดใช้ ออกมา แปดหมื่นเก้าพัน เนี่ย คือกำไรเน้นๆนะ ก็สำหรับสายประหยัดก็แนะนำให้ใช้เลย เป็นอารมณ์เหมือนพวกปืนแบบสไตล์แบบสายประหยัดใช้เช่น เอ็ม พี ห้า ประมาณนั้นแหละ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ